ไม่เรียกถ้วยแล้วทั้งสิ้นแล้วกดเลย กดไปเลย นะครับกดทีละ100นะฮะกดไปเลย1 2ถ้วยนะครับเป็นเรทปกติ2ถ้วยอ่ะกดต่อกูออินกับมึงนี่แหละ จบไป เติมกิจหลักใช่ครับกิจหลักแล้วเติมแล้ว อันนี้ได้15ถ้วยแล้วนะ15ถ้วยมีโอกาสถึงมันเนี่ย มากดไปเลย อยากได้ M 42ถ้วยช่างแม่งกดไปเลย21นับ1ซีดานก็ออกมาแล้วนะครับผมนับ1นับ2นับ3ครับ กดแล้ว ใช่เลย ตัวอะไรวะ 12% วาเวอร์เด้ก็ถือว่าได้ใช้แล้ว มาดริด และนี่คือน่าจะเป็นครั้งแรกครับที่ผมได้มีโอกาสได้เปิดไทยเบสนะครับบวก8การันตีบวก8ใบไอคอนก่อนแล้วกันอันนี้ลุ้นทุกปีนะครับไป ไปเลยครับนะฮะใบแรก ไอคอนป่ะ เยอรมัน CM ใครวะ เลทบุกบู อย่าเสียงดัง ไอ้เหี้ยไทยเบสกูเลี้ยวทันไหมเนี่ย นะฮะ นี่กูเลี้ยวไปไทยเบสทันไหมเนี่ยเอาเลยแล้วกันกดเลย ไปแล้ว กดแล้วตอนนี้เลทมาแล้ว6 โมง ไทยเบสครับ ไทยครับ CM ทศวรรณป่ะ สุชาวนุ่นนุ่มผมขอการันตีนี่9กล่องนะครับ เงิน M ประมาณนี้นะฮะนี่ปึ๊บปึ๊บกดเลยนะครับนี่คือเงิน M ผมว่าทุกคนเห็นภาพนะ have a picture นี่ครับเงิน39นะครับเงิน39กดใบนี้ก่อนแล้วกันนะครับกดไปเลยกดไปเลยอันนี้คือกด9ใบเลย9ใบเลย เฮ้ยพี่ร้อนเคอร์เคสว่ะ ราคาดี โอ้ TS มาเต็มเลยอะมีลิเซ่มีนู่นนี่นั่นเฮ้ยเอาเลยลุงสูตรใหม่ใช้เร็วกว่าเดิมนะอ่ะมาผมว่าเราจะได้รู้กัน กดทีละใบคงยากกดเลยนะนับ1นับ2นับ3 6 8 7 8 8 2ใบชุด อิ่มคุ้มนะฮะอิ่มคุ้มนะฮะ การ์ดออชอบมีของดีมา การ์ดออดีเสมอนะครับกดก่อนแล้วกันขอเช็คก่อนขอเช็คเลยก่อน เฮ้ย สเปน CB เปติส มาร์คบาท่า เอาละ ไม่ต่ำกว่า100 ล้านนะครับ กดไปนี้ก่อนไป เฮ้ย CU โอ้โหเฮียบราฮิมบวก8ก็ได้นะ บวก8ก็ได้ เฮ้ยไอสัตว์มาว่ะ บวก8 2ตัวนี่คือแค่น้ำจิ้มนะฮะไปเริ่มไปครับ CU อีกแล้ว อังกฤษ WB DJ บวก8ทำไมรู้สึกว่าคุ้มจัง อันนี้คุ้มเลยนะ
And his name is John C.
หำป่วยแค่ทำซิกเฮียยิ้มแล้วนี่ IM ฮอลแลนด์โกมาอีกแล้วไอ้สัตว์โก มาหรือยังรีบไปก่อนเดี๋ยวนาซามา เหี่ยวอยู่ อิตาลี RB คาร์บอต้าปะ เริ่มแปลกๆแล้วสู่ภาวะปกติ ไม่เป็นไร นะคนมันมือทองนะเปิดที่ไหนก็ต้องทองนะ จิงเจียอยู่ อุรุไปBLD BDO กดเลย ได้ไหมเนี่ยได้ไหม สปายสไนเปอร์เฮ้นะชวัยนี่ครับนะ ยิ้มแล้วสุดท้ายก็ต้องปีใหม่แล้วแหละ แพ็คนี้ IM Random Box ขอทางซ้ายจบไป ฮึบ CU เกลืออันนี้ไม่มี EP กดเลย ฮึบ เปิดเลย ไอ้เห็นปะ โอ้ยเหี้ยอยู่ ฮอลแลนด์ CDM ใครวะ ขอให้ได้ BDO Messi ไม่มี BLD Messi โดนะกันไป ถ้า HR มาก็ดูดีนะ 2,500 ครับ เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ นัวชิบหายแล้วชิบหายชายวันนี้แล้ว นัวนัวอ๋อนอเหรออ๋อ มาวัดกี่รอบแล้ววะเนี่ย โอเคครับ มา กดเลย ฮึบโอเคแบ็กมาอีกแล้ว ลุย let's go กดเลยนะครับ ปีดำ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 ปีโอ๊ย ถ้าแบบนี้แสดงว่า ชิหายแล้ว PS แพงกว่าตัวนี้ เลยหนึ่งถ้วยอัคนีวสันต์ โดบอลอแล้วเอากดโดไปให้จบๆไป ลูดิเกอร์ไม่มี โคเรอร์ <laughs> I am บวก8ฮึบ แล้วน้องจะได้หลับฝันดีนะครับจบ ไปครับ CU โคเอเชีย ST ซูเคอร์บวก8ได้ไหม โอเค ฝันดีครับฝันดีครับน้อง10 แพ็คครับนะ10 แพ็ค again versus กิจหลัก ดูซิว่าอันไหนจะคุ้มกว่ากันเงินที่เขาเห็นกันจะได้เห็นภาพนะ นี่คือเงินนะครับ10 กล่อง10 กล่องครับ43 ล้านครับทีเดียวอันนี้คือเอาไว้ลุ้นก่อนนะครับให้มันซวยที่ ID ผมนะ เดี๋ยวพูดอย่างนั้นนะ อันนี้คือ CH ครับ RJ ครับ CDM ครับฮาเวียมาเชราโนไม่ใช่ใครครับเนี่ย นะฮะ โรดิเกสนะครับอันนี้การ์ดไล่เกลือครับไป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 นะไปไปไปอันนี้ไล่เกลือก่อนไล่ก่อนออกไปครับไล่เกลือไม่เอาไม่เอาไม่เอาเกลือTS ครับ สเปน CM เปรดี้บวก5โอ้ อันนี้คือได้เงิน M แน่ๆครับอันนี้คือได้มาคือ25โอ้โห26เลยนะขนาดกดทีละใบแล้วกัน1 2การันตีมาแล้ว3เฮ้ย มาแล้วจัด3ทีสิ่งที่รอคอย มาถึงแล้ว10ก็แล้วอ่ะมาต่อ ฮึบ มาแล้วครับ เฮ้ยเอ๊ะตรงนี้ ฮึบ ไอสัตว์6 ถึง 8มาเยอะจะเกิน โอ้โหไอ้7 ถึง 8มาแล้วเหลือ2ใบ สุดท้ายแล้ว โอเคถ้าเท่าที่ดูนะเรามีใบการันตีดับและ1ใบก็คือ IM นะครับ จำไว้เรียน2 ทุ่ม ใบแรกขอ IM หน่อยนะ IM ตัวฉันเองนะ IM B บราซิล CF ใบต่อมาต้อง8นะ GRU โครเอเชีย CDM โรโซวิชบวก8เฮ้ย บราซิล อัพ คาฟู ไปอีกใบหนึ่งแม่งเลย ไมคอนไม่มา เยอรมัน มาแล้วโก โปรตุเกส CB 7 ถึง 8นะฮะเงินล้วนเอามาก่อนเลย โปรตุเกสหรือว่าโดมา โอ้โหเนี่ย กูนึกว่า ใบแรกการันตี8เดอะบอยไม่ใช่ โอ้โหเฮียโอ้ออกน่าเกลียดเกินเฮ้ยดีๆ เยอรมัน ST ปาแปง มาแล้วบุลเลอร์นะ131เฮ้ยพลังดีมากเลยนะดอทมุน โอ้บรันโอ้บรัน ขอโรนัลดินโญ่ อาร์ซิโก้เฮ้ยวะ ร้อยยี่พลังมันขึ้นด้วย เขาทำอะไรวะเขาทำมิลาไอ้นี่ยูเว่สัตว์ เหมือนเดิมครับนะมันจะเป็น pattern เดิมๆมองเงินในบัญชีอยู่ฮะครับผมนะระวังด้วยครับเฮีย เฮ้ยเจนัว เฮ้ย บาริโอวาโรเตลลี่ชอบผมว่าเก่งดีครับเฮียนะ เฮ้ยเสียอีกแล้วเหรอ RB Ivory Coast ใครวะไอซิโก้ซิกโง่ไหมเนี่ย200,000 1 2 3 นะครับขอ IM บวก8ไป และนี่คือคลาสที่ทุกคนรอคอย ปูบาซ่าต้องมีนะครับจัดไป หมดแล้วโอเคครับ3รอบขอบคุณมากครับนะฮะมาครับ จัดไป ปึ๊บ ยังไม่จบนะฮะไปอีกใบหนึ่ง ฮึบ ขยับมาแล้วนะครับ6ถึง8แล้วก็7ถึง8ใบสุดท้ายนะฮะ IM ฮึบครับผมนะฮะนี่ครับเรียงลำดับเลยนะครับนะ6 7 8นะฮะคือ6 7 8ครบหมดเลยนะ ใบนี้ขอลองนั่งดูก่อนนะนั่งดูก่อน ผู้แดงก่อนแล้ว ยังไงก็ต้องผู้แดงบวก8ก่อน ครับผมนะฮะ โยไปครับการันตี8หน่อย เฮโบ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  เฮ้ยกูโดนการบวก8ไหมเนี่ย6ก็แล้ว7ก็แล้วอ่ะโอเค อีกสักใบได้เฮีย เอาเร็ว ทีเดียว ถ้าได้คาเซมิโร่พอว่านั้นได้อยู่ แต่พอได้ตัวนี้เฮียพอเลย แพ็ค IM นะ แพ็คไอคอนนะครับ ไอคอนแมทนะฮะ ซึ่งเฮียเขากด 2 แพ็คนะ Welcome FC Online กดทีละใบต่อนะครับ เฮ้ย ปีอะไรวะ เฮ้ย กา ซาดิโอมาเน่ครับนะ นะ เฮ้ย CH บราซิลปีกขวา อาร์เซนอล โอ้โห กาเบรียลเจซุสครับนะกาเบรียลเจซุสครับ พระเยซูครับ นะ อาเมนนะท่ากาก้า หนึ่งใบ เอาก่อน ตึ๊บ กดอีกใบหนึ่งการันตี IM ตึ๊บ เฮียพูดอย่างนี้เฮียโดนเลยนะ โดนไปนี้นะครับ ไปนี้ก่อนเลย เฮ้ย BDO อิตาลี LB มาแล้วก็8ไหม เฮียทำอะไรนะ เฮียทำบาซ่า จัดไปครับ อีกใบแล้วกันไป กดอีกใบ การ์ดออไหมเฮ้ย การ์ดอะไรอะเฮ้ย BLD อิตาลี CM งูใหญ่
Huh?
มันเคยอยู่บาซ่าไหมอ๋อ ชื่อบาเลล่า <laughs> ครับผม